พามายามนกเขากันครับมื้อเนี้ย ผมใส่ไว้แต่มื้อเช้านี้เนาะ มื้อนี้ก็พายุสวนกามยังเข้าเนาะพี่น้อง ฝนก็ตก เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันครับ ว่าสิได้ตัวบ่ พี่น้อง แต้มแรกเนาะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ แต้มแรกมันๆ นี่พอเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นหลังต่อไปครับ แดดออกตอนค่ำพี่น้อง ออกแป๊บเดียว หลังนี้ผมใส่ไว้ป่าข้าวเนาะ เดี๋ยวไปดูกันพี่น้อง เอ้า ติดแล้วพี่น้อง แต้มที่สองก็มาครับผม อีกแล้ว อีกแล้ว เลือดอาบ เหนียงแตก สองแต้มแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นต่อไปเนาะ แต่ว่าสองแต้มนี่ก็พอแล้วเนาะ ลุ้นกันต่อไปพี่น้อง สองแต้มมาแล้ว ผมใส่ไว้ในป่าข้าวโพดนี่อีกเนาะ บ่ติดเนาะพี่น้อง มีขี้มันอยู่พี่น้อง ขี้นกเขาเนาะ หลังนี้ก็บ่ลงพี่น้อง เดี๋ยวเราลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับ ติดแล้วพี่น้อง หลังนี้ติดแล้ว โดนจนได้ โดนจนได้ ขอเก็บคาดพี่น้องเลยตัวนี้ก็ได้ สามแต้มแล้วพี่น้อง เหลือกับดักอีกบ่หลายหลังเนาะ เดี๋ยวเราลุ้นต่อไปว่าอีเพิ่มบ่ หรือว่าอีได้แค่นี้เนาะพี่น้อง มันหมานอยู่เนาะครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ แล้วผมใส่ไว้สายป่าพุ้นละ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งพร้อมกันครับ หลังนี้ก็ว่างเปล่าเนาะพี่น้อง ใส่ไว้นำผางไว้นี่เลยเนาะ หลังนี้ก็ว่างเปล่าพี่น้อง มื้อเช้านี้ผมเห็นมันลงมานี่เนาะ เดี๋ยวดักไว้ตรงนี้นี่แหละ โอ้ ไกลเนาะพี่น้อง เดินนะ หลังนี้ก็ว่างเปล่าอีกแล้วพี่น้อง ผมใส่เรียงกันไว้นี่เนาะ สามหลังเนาะเนี่ย หลังนี้ก็ยังว่างอยู่เนาะ หลังนี้ก็ว่างเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นแฮ้วไก่ที่ผมใส่ไว้เนาะ เพราะผมเห็นไก่มันบินออกจากนี่ไปพี่น้อง แล้วก็ขี้ไว้เนาะ เฮาไปลุ้นต่อไปครับ เดินมาไกลเลยเนาะพี่น้อง เฮาไปยามกับดักอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ใส่ไว้คนละฝั่งภูเขากันเนาะพี่น้อง ก็มาถึงแล้วเนาะพี่น้อง บ่ติดเนาะพี่น้อง ยังบ่ทันลงมากินเนาะ เดี๋ยวเหลืออีกสองหลังพี่น้อง มาลุ้นพร้อมกัน ว่าสิได้เพิ่มหรือบ่เพิ่ม ก็ว่างเปล่าเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ แต่วันนี้รังหนึ่งเนาะ สงสัยไปไหน รังหนึ่ง หมดแล้วเนาะพี่น้อง กับดักอะ มีแค่นี้เนาะ สรุปผลงานมื้อนี้เราได้สามตัวพี่น้อง อ้วนอยู่เนาะ ตัวนี้ก็อ้วนอยู่ แค่นี้ก็พอแล้วเนาะพี่น้อง นานๆ เฮาก็อีล่าสักครั้งหนึ่งเนาะ เพื่อว่าเฮาก็ล่าแบบอนุรักษ์ไว้พร้อมเนาะพี่น้อง เฮาจะได้กินแลงไปเนาะ กินเช้ากินแลงเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับพี่น้อง มักคือกันก็มาชมมาดูกันได้เนาะ